เธอจะไปอยู่เชียงใหม่นะ แล้วมันเรื่องอะไรกัน ที่เจ้าดิเรกรุฑจะมารอรับเธอไปอยู่ด้วย
เวลานี้ ดอกไม้ที่นี่งามเหลือเกิน ผมอยากให้คุณหญิงได้เห็น อากาศตอนกลางคืนหนาวจับใจ ผมคิดถึงคุณหญิงทุกคืนจนหลับไป ถ้ามีคุณหญิงอยู่ใกล้ๆ ผมคงอุ่นใจขึ้นมาก ผมซื้อที่ดินปลูกบ้านแล้ว ที่ดินคับแคบไปหน่อย แค่1 ไร่1 งาน แต่ดีตรงอยู่ใกล้โรงพยาบาล เจ้าของเดิมขายไม่แพงนัก ผมเลือกที่นี่เพราะคุณหญิงจะได้ไม่เหงา ผมกลับมากินข้าวบ้านตอนเที่ยงได้ทุกวัน
ทำอะไรจ๊ะน้องก้มหน้าก้มตา อ๋ออ่านจดหมาย แม่ยิ้มเขียนมาหาหรือ
คุณยศ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่เห็นมีบ่าวขึ้นมาบอกดิฉัน
อ๋อ <laughs> พี่ห้ามบ่าวมันเอง แม่ยิ้มเขียนมาว่าอย่างไรบ้าง ปีนังอากาศดีคงสนุกกันใหญ่ <laughs> จดหมายมีอะไร ทำไมท่าทางแปลกๆ
เอาคุณยศ เอาจดหมายคืนดิฉันมานะคุณยศไอ้ คุณ เอาจดหมายคืนดิฉันมา
จดหมายอะไร ทำไมน้องทำท่าหวงแหนขนาดนี้ด้วย เชียงใหม่อากาศหนาวกว่าพระนคร หน้าหนาวจะหนาวราวๆกับที่ยุโรป ผมจึงสั่งทำเตาผิงไว้ข้างล่าง หนูเล็กจะได้อบอุ่นไม่เป็นหวัด ผมนับวันใจจดใจจ่อ รอวันจะไปรับคุณหญิงขึ้นมาด้วยตัวเอง อะไรกัน เธอจะไปอยู่เชียงใหม่นะ แล้วมันเรื่องอะไรกัน ที่เจ้าดิเรกรุฑจะมารอรับเธอไปอยู่ด้วย
อย่ามายุ่งเรื่องของดิฉัน ปล่อย
ตลกสิ้นดี เธอมันอายุเท่าไหร่แล้ว เธอไม่ใช่เด็กสาวๆแล้วนะ เขาอายุอ่อนกว่าเธอตั้งกี่ปี ใช่สิ ถึงตอนนี้เธอจะยังสาวยังสวยอยู่แต่อีก10 ปีล่ะ เธอก็จะเป็นคนแก่ ส่วนเขาสิยังหนุ่ม แล้วเขาก็จะทิ้งเธอไปหาเมียสาวๆ แล้วเธอก็จะกลายเป็นคนแก่ที่ถูกทิ้ง น้ำหน้าไหมล่ะ
คุณยศ ออกไปจากบ้านของดิฉันเดี๋ยวนี้ นั่นมันเรื่องส่วนตัวของดิฉัน อย่ามาสบประมาทกัน ดิฉันจะมีเจ้ารุษหรือมีใครก็ตามไม่ใช่เรื่องของคุณยศ เราขาดกันมานาน ไม่เกี่ยวข้องกันอีก บุญช่วย บุญช่วย
ขอรับ
คุณยศเธอจะกลับบ้าน ไปส่งคุณยศที่รถ
ละออ่อน แล้วเธอจะต้องเสียใจ กับคำที่เธอพูด
มาลัยสามชายร้อยเรียงวุ่นวายผูกไว้ด้วยเสน่หา รักบริสุทธิ์กลับถูกยามให้ความต้อยต่ำรักมีแต่ช้ำไม่อาจหวังให้ใครเมตตาหน